สวัสดีค่ะพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศบ้านโคกกลางแสงสว่างให้เบิ่ง มาปิวมาสวัสดีคู่กันกับแม่ป้า นี่แม่ย่างไปไสเอา นี่ลูก นี่หลานพี่น้อง หลานสาวป้าเดือน เอามาให้สวัสดีแฟนคลับ ได้ฮู้จักหลาน
จ้า
หลานสาวนี่ล่ะป้าเดือนนั่นเลี้ยงลูกน้อยให้เขาอยู่หั่น โดนรถชน พอดีมาเว้าก็เลยไคแหน่ เราก็เลยเอาไปเกี่ยวข้าวนำซั่นเด้ กำลังเกี่ยวข้าวพี่น้อง เดี๋ยวป้าเดือนสิกลับกล้องให้เบิ่งเด้อ ให้เบิ่งทางพี้ เพราะว่าบรรยากาศบ้านโคกกลางแสงสว่าง บรรยากาศบ้านโคกกลางแสงสว่าง อันนี้ทางออกไปสี่แยกหม่องบ้านป้าเดือนพุ้นล่ะ บรรยากาศคนกำลังเงียบ เพราะว่าเขาไปเกี่ยวข้าวกันเบิดเนาะพี่น้อง
ชนประชารุ่น
อันนี้ต้นบักม่วงป้าเดือนเอามาปลูกว่าแม่นสิเป็น โอ้ เขาสิได้ตัดออกอยู่พุ้นน่ะ มันสิไปถืกสายไฟเขาเจ้าเนาะ อันนี้รถลูกป้าเดือนสิปากันไปนา สิเอานั่นไปปลูกนานำ เดี๋ยวต้องตัดกิ่งออกเนาะ มันสิถืกสายไฟเขา มันอยู่จ่อโพดพี่น้องเอ้ย มันอยู่จ่อ มันอยู่จ่อคักโพด
บ่ตรงปากแม่เมย
ลมสิบ่โกกหัวตินั่งข้างหลัง ฮะ มันเย็นนะ เออ มันเย็น
ตอนหนูขี่รถมากับจุนบ่เป็นหยังเลย
เต้ เก่งอยู่บ่
จ้ะ
อ๋อ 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 ไป เสร็จยังสุ เออ ไป ไป เอาเปิดให้ทำไม เอ้ย เดี๋ยวเปิดไม่ได้
นอนทำไมล่ะ
บ่ไปนำเขาอะ
เอาพ่อจับมือเนี่ย โอ้ย เดไปบัดใดก็ยังบ่เอามือขึ้นมาจับซอย เป็นอุบาทว์อุเบีย ไปนาแล้วเด้อพี่น้อง โอ้ย โอ้ย กล้องเอียง กล้องหมุน
จะตัดอันนี้ไปปักอยู่นาให้มันขึ้นต้นไม้อยู่
อะไรอะ
เวลามันจะได้กิน
อะไรอะ
แก้วมังกร
อ๋อ เออ ดีเหมือนกันนะ
หวานหวาน
ต้นไอ้นั่นมันใหญ่นะ อินทผลัมถ้าปลูกตรงนี้นะ เพราะว่ามันใหญ่มากเลยนะ เอา
น้ำของน้ำแข็งซื้อไปเองนะ
หือ
โอ้ เดี๋ยว
โอ้ย อากาศอย่างนี้กินน้ำแข็ง
โอ้ย แม่ไม่กินนะ คนอื่นเขากิน เขาเหนื่อย โอ้ อะไรวะ
ไม่กิน พูดดังกำลังแล้ว โอ้ย ดูหมากนะ
ของเขา
หมากเล็กจังเลย
ของเขาอย่าไปออนซอน
ไปซื้อไหนอ่ะ
คือร้านประจำ
ใส่ละ
ร้านประจำอยู่ไหน อันนี้บ้านโคกกลางแสงสว่างเด้อพี่น้อง
ไม่เคยขี่รถมาทีไม่ใหญ่นะ
ไม่เคยขี่อ่ะ
อืม
แม่ใหญ่เขาไม่เคยไปไหนมาไหน
นี่แหละสาขา
ว่าไปใส่ยักเกียเอา
อ๋อ
เอาไม้
มา10 บาท
เออเอากล้วยมาสิ
น้ำแข็ง10 บาท
เอากับกล้วยมาให้แม่ด้วยเดี๋ยวแม่จะเอานะ
กล้วยหนึ่งหวี
กล้วยมันมีแล้ว กล้วยมี
นี่ก็เอา
เอาไปทำขนมอ่ะ
มาเถอะเพราะว่าพรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องมาซื้ออีก
แล้ว
อืม
มีเยอะบาท
นี่ไงสู้ตัง
เอาไปซื้อพ่อละพ่อละ
สู้จะกิน อะไรอีกมะเขือซุปไหมอ่ะพอ
โอ้ยพ่อเอาไม่เอากินเดี๋ยวมันก็ได้เนาะ ใครแล้วก็จะเอาอีกอย่างอีก
ซื้อไปกินมื้อใหม่ค่อยบ่เที่ยวมาซื้อดู
กูก็เบิดแล้วเงินกัน
อย่าปากแห้ง ข้อยกำลังไลฟ์สดอยู่ อะไร มียังมะเขือเทศนะ อยากกินตำถั่วไหมงั้นถั่วก็ซื้อมาสิ อยากกินอะไรซื้อมา
ตัวมันยังก็มีหาหกจับ
นั่นไง
ตัวดำก็
ซื้อมาสัก20 บาทไป
ใส่อิหยังใบบักนาวเอาไปอิหยัง มะนาว
เอาอันไหน <laughs> เกี่ยวข้าวไปเกี่ยวซอยเนี่ย <laughs> หาคนงานเพิ่มใหม่เนี่ย
ดำ เอาบ่ได้เป็น เบิดแล้ว
ผัวตายเดี๋ยวเลยสำบายปานหยังเลยเนาะ เก่งแต่ปานใดล่ะยายบ้าน
บ่อึดเงินใช้
เราแข็งแรง
ที่ว่าเงินหมื่นข้าวเดียว
แข็งแรง
หัวมาใส่มันก็
อย่าเว้าเกินไปหลายอย่างข้อยกำลังอัดคลิปอยู่ อันนี้เรือนผู้ใดน้อนี่นะจำบ่ได้ บ่ได้มาบ้าน ได้มาแต่บ้านอยู่แต่บ่ได้เที่ยวบ้านจำบ้านโคกกลางบ่ค่อยได้เบิดซุคนดอกพี่น้องเอ้ยโดนๆค่อยมาบ้านเทื่อหนึ่งไปนั่นจำคนบ่ค่อยได้
ขนาดโมเก็บยังบ่รู้จักเลย
จำคนบ่ค่อยได้ แม่นบ่ได้ไปก็สิขายของสิตลอดล่ะได้หนีจากหม้องขายของ
ก็จะไปไหนล่ะก็เนี่ยขายอาหาร
แม่บอกว่า
ไม่ใช่แต่ก่อนนะแม่อยู่คนเดียวอ่ะ
มีแต่คน
ขายทุกอย่างก็อย่างนี้แหละ
ขายดีดีเลยพูดถึงบ้านหลังนั้น
หลัง ไอ้
แม่บอกว่ามาขายช่วยแล้วอ่ะ
เบื่อคนขี้เหล้ามันกินแล้วมันไม่หนีจากหน้าบ้านแล้วอยู่คนเดียวด้วย
โอ้ยมันไม่หนีแล้วมันอยู่นั่นแม่
เออ
<laughs> มันอยู่นั่น
<laughs> แม่ก็กลัวสิ เดี๋ยวมาทำใหม่ไม่เป็นไร เพราะว่าของเรามันเป็นร้านค้าเก่าอยู่แล้ว มันทำใหม่
เอ้ยใส่เบ็ดเมื่อไอ้นี้
จะทำให้หรูหราเลย
เอาว่าไปก่อน
ก็จะได้
เอาคนเฮาก็ต้องเว้าไปก่อนน่ะ เห็นบ่ซั่นข้อยว่าข้อยสิซื้อเรือนก็ยังซื้อได้ ซื้อที่ก็ยังซื้อได้ข้อยก็เว้าจั่งซี้แต่ก่อนน่ะ
เออ
พ่อใหญ่วีสอนว่าค้ากำปั้นเฮ็ดจั่งใดเดือนน่ะ เฮ็ดคือเพิ่นบอกนั่นล่ะ เพิ่นจั่งค่อยรวย เฮ็ดตามอันเพิ่น ลองสิ ไม่เชื่อลองสิ
จะไวกว่าเดิมอยู่หรอกเพราะว่ามันข้าวมันตั้งแล้ว
ใช่ ข้าวตั้งมันเกี่ยวไว
ไม่หรอกสุทำไมสุถึงไปทำต่างหากสุอยากจะเปรียบเทียบว่าเนี่ยความไวมันได้ประมาณนี้
สุด เออ เอาเลยไม่เป็นไร
กับหลายๆคนน่ะ
สู่เกี่ยวไร่หนึ่งสู่ก็ได้2,000แล้ว
ไม่ใช่ไล่พี่เอยพี่เหรอ
<laughs> เอา
แม่
เอา พี่ก็พี่
นาไม่ใหญ่นะมีไม่กี่ไห่ไห่ละไร่
<laughs> อะไรตั้ง11ไร่3งานนู่นนะ
ไปดูไห่ดูไม่ถึง11ไห่
โอ้ยเขาบอกไปแล้วเขาลงมา
เหรอ ไม่ถึงเหรอ
ไม่ถึงหรอก
ก็ลงจังซั่นล่ะก็ลงนั่นล่ะ
เขาก็ตัดคัน
เขา
เขาตัดกันแค่
แทนา
อืม
ตัดตรงนั้นล่ะเขา
แต่จริงมันก็เกิน
รถเขาก็เฮ็ดอยู่
จริงๆแม่อยากจะไปทำอย่างนี้เหมือนกันนะไร่เราที่ลพบุรีนะสุ
โอ้ย
พิจารณาให้แม่หน่อยสิแม่จะได้ส่งเงินไปให้สู่ตรง
ซื้อเสาไปลงเลย
ไม่คนไปซื้อต้องไปซื้อให้แม่สิแม่เป็นคนทำเงินเนาะ
เขาเรียกเสาม้าพวกเนี้ย
ฮะ
มันจะเป็น
เหรอ
เออเป็นเสาคอกม้ามันจะมี
เขามีเงินล้านเก็บอยู่
อืม
ซีเมนต์เหล็ก
แม่ไม่อยากให้คนไปถอนขึ้นถอนลงอยู่นั่นน่ะโอ้ยเดี๋ยวล้มเดี๋ยวโดนนี่หา
เขาบักกินเขาบัก เราบักกินเรา
ยาไอ้ลวดหนามเนี่ย
หาเสาก็ไม่เจอ อืมไม่
เขารวย
ดูดิเขาจะขอต่อเขาจะไม่ขอต่อได้ไงดูอ้อยเขาดิ
เอา อ้อยเขางามจังเลยเนาะ
เออ
เขียวปัดเลยเนาะ
เนี่ยได้
ไม่ถ้าขอต่อคืออย่างนี้
ถ้าเราไม่ให้ต่อเราจะได้ต่อเขา แต่เราจะเห็นแก่ตัวมากเลย
ไม่ใช่ถ้าเขาต่อ
เออ
ให้เขามาคุยเลยแม่กำลังอยู่เนี่ยแม่จะได้เอาเงินเข้าธนาคารให้แม่ใหญ่เดี๋ยวเอาไว้นี่ก็คนรักเอาอีก
อย่าไปไว้กับตัวเยอะเวลาจะใช้แล้วค่อยออกมาเอาไม่ใหญ่
อืม เอาไปห่ออยู่เอาไปเอามาเห็นไหมผลสุดท้ายก็หาย
ค่อยเอา เดี๋ยวก็ใจอ่อนคนนู้นยืมคนนี้ยืมลูกหลานไม่ได้ยืมสักที
ขนาดเป็นหมอดูยังดูไม่ออกเลยว่าใครรักอ่ะ
ดูแต่คนนี้
ดูแต่คนอื่น
โอ้ยก็ยังตากายังวะเนาะ
เออ
เงิน30,000น่ะเว้าจัง
จนออกปากจึงรู้ว่าใครรัก <laughs>
บ่กูรู้จักกูบ่อยากเว้า แต่ว่าเขาก็เว้า
สู้เนี่ยรู้หมดแหละสู้เนี่ยรู้หมดแหละ
อืมอย่าพูดเกินไปนะเดี๋ยวไอ้ออกรายการนี่
สู้ไม่อยาก สู้ไม่อยากพูดเฉยรู้ฮอด
เขาเว้าว่ามันก็ได้
คนไป ซื้อไปทำ
ไอ้แต่ก่อนแม่ชอบผักไอ้เนี่ยผักก้านจองก้านแจงนะ
เอา ไอพี่ไพลินเป็นไงอ่ะชอบเฉยเลยไม่เคยกินนะ
เออผักก้านจองได้ไหม
เออ
มันกินแล้วกินน้ำหวานมากเลยนะ
เป็นยา
กินน้ำอร่อยมากเลยนะ
เป็นยาถ่ายง่ายนะ
มันกินแล้วอร่อยมากเลย
ดูดิเขาทำอ้อยเนี่ย มันได้ฮอดสามสี่ตอน
แม่น แม่นนาพ่อใหญ่เปบ่หลังนี่
เออ
นี่ล่ะ
นาลุงไก่
ลาวออกกัน ลาวถ่ายคู่มื้อคู่มื้อนี่ ลาวออกมาถ่ายคู่มื้อนี่
นู่นเขาไปถ่ายหลังนู้น
ฮะ
ถ่ายหลังนู่น นาเขาสุดซอยเลย
นั่นแหละ เขาไปถ่ายออกไอ้นั่นน่ะ ออกกันเรียวทุกวันเลย
จับดีๆ นะ
แม่ก็ยังอุตส่าห์ได้ดูกับเขา บรรยากาศทุ่งนา
โอ้ย วิ่งว่ากินเขาก็เฮ็ดนั่นล่ะ พ่อแม่เขาตายแล้วก็
ไม่มีแล้ว รกจะตายห่า ไม่ใช่ ก็ไม่ได้ทำ ลูกเขาก็ไม่ทำ ทำอยู่แต่ว่ารก
เออ
รกแบบรก
เขาทำงานอะไร ราชการเหรอ
เขาเกษียณแล้ว ภารโรงไง
อ๋อ
เขาบ่ค่อยอยาก
เขาอิ่มตัวแล้ว ลูกเขาอีกคนนึงก็เป็นพลร่มป่าหวายลพบุรี
โอ้ ดีเนาะ
ก็ชายแดน
แม่ก็อุตส่าห์ว่าจะส่งให้ บอกว่าสูเอ้ย เรียนดีๆ แล้วจะส่ง
ลูกไก่เป็นสองคนแม่นบ่
เป็นคนเดียว
พลร่มป่าหวายเหรอ
อีกคนนึงติดม้าอยู่นู่น ขยม
พูด อย่าพูดไป มันเข้า
เกี่ยวอะไรกันนะ มันเรื่องธรรมชาติ โอ้ ที่ว่าถ่าย
ไม่ เขาไม่พูดเรื่องนี้ มันจะติดแดง เดือนขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง เอาไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
เขาก็ใกล้ เมื่อกี้ก็แวะมาดูเขาอยู่
นี่แหละคน
เขา